สวัสดีทุกคนวันนี้เรากำลังบีบดอกไม้นะจ๊ะ เป็นการบีบดอกไม้วิปปิ้งครีมนะจ๊ะ ดอกกุหลาบ เป็น เอ่อน้ำปั่นนะจ๊ะ น้ำปั่นนมเย็นนะจ๊ะ เราก็จะตกแต่งเป็นดอกไม้ข้างหน้านะจ๊ะ ก็ดูได้เลยนะจ๊ะ มันก็จะบีบบ้างติดบ้างเนาะ มันเหนียว จ้า ทำไมไม่มีเขาก็เขี่ยออกใหม่
แล้วระหว่างที่แถลงข่าวนะครับของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดระหว่างนั้นเองเนี่ยก็มีคุณครูท่านหนึ่งที่ชื่อว่าครูหนึ่งนะครับเป็นครูที่ทำงานที่เดียวกับป้าอ้อยเนี่ยนะครับที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีเดินทางมาขอเข้าพบกับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่า
สวยไหมจ๊ะทุกคน นี่จ้า
ตัวเองเนี่ย
นมเย็น
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุครั้งนี้
ดอกไม้บานยามเย็นนะจ๊ะ
เนื่องจากคุณครูคนดังกล่าวครูหนึ่งท่านนี้เนี่ยนะฮะเขาชื่อ
ก็จะตกแต่งด้วย ใบนะจ๊ะ
เป็นเจ้าของรถเก๋งที่สาวเนี่ย กับก๊อฟเนี่ยนำไปใช้ในวันก่อเหตุโดยคุณครูหนึ่งก็ให้ข้อมูลว่าได้รับการร้องขอจากสาวเนี่ยที่รู้จักมักจีกันมาเป็นสิบปีเนี่ยช่วยให้ไปออกรถคันนี้ให้หน่อยเพราะว่าอยากจะได้มารับลูกสาวอ่าแล้วครูหนึ่งก็ด้วยความที่ไว้เนื้อเชื่อใจ
ได้ ทำใบนะจ๊ะทำใบ
ก็ให้ออกรถให้โดยที่สาวเนี่ยบอกกับครูหนึ่งว่าเดี๋ยวถ้าออกมาให้นะเดี๋ยวจะให้เงินห้าหมื่นบาท และสุดท้ายก็เกิดเรื่องครูหนึ่งก็เลยรีบมาแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่าเงินห้าหมื่นบาทที่สาวบอกว่าจะให้ตัวเองก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงครูหนึ่งกันหน่อยนะฮะ
จะทำใบ ใบสีเขียวนะสมจริงมาก น้ำปั่นดอกไม้นะจ๊ะ วิปปิ้งครีม จ้า สวยน่ากินไหมจ้าทุกคน